ก็สวัสดีนะครับผมก็ channel นะครับผม ครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ข่าวดีกับคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ ข่าวดีก็คือผมนอนเยอะๆได้แล้วนะครับผมก็หลายคนก็ สืบเนื่องมาจากว่าหลายท่านเนี่ยเป็นห่วงผมเรื่องนอนดึกนะครับผม คนในครอบครัวไม่เท่าไหร่หรอกเพราะคนในครอบครัวผมไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงผมเดินเสียงดังด้วยนะครับผม ที่จะเดินเดินลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำนี่แหละนะครับ ก็วันนี้ผมก็ตรงๆแล้วว่าก็ ข่าวดีแล้วกันนะผมนอนเยอะๆแล้วนะครับผมแต่ว่าขอเวลาหน่อยนะขอเวลาปรับเวลานอนหน่อยคือด้วยความที่ว่า ผมนอนเยอะผมนอนดึกเป็นจนชินนะ คือตั้งแต่ทำช่องมาเนี่ยคือนอนน้อยเลยครับ ขอตาดำเป็นหมีแพนด้าแล้วเนี่ยตอนนี้หมีแพนด้าไปแล้ว นะครับผมมามาเป็นหมีแพนด้ามาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ นอนดึกตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับอันนี้เรื่องจริง นะครับ หมีแพนด้ามาตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วครับ เรื่องจริงครับผมสิบเอ็ดปีแล้วครับผม คือผมติดนอนดึกตั้งแต่วัยรุ่นแล้วครับผม ตั้งแต่วัยยังไม่ทำช่องอ่ะ แล้วหลายคนก็เป็นห่วงผมแล้วนอนดึกซะเหลือเกินเนาะแล้วยิ่งแบบเนี้ย หนักกว่าตอนที่เป็นหมีแพนด้าตอนที่สิบแปดปีอีกนะ นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงนี้ก็มีนะนอนน้อยนะครับผมแต่นอนนะครับ ผมนอนไปตอนตอนนั้นผมผมยอมรับอากาศมันร้อนด้วยล่ะ ก็เลยไปแว้นเนี่ยไปหาเพื่อนบ้างบางทีอากาศร้อน จะร้อนไปถึงไหนไม่รู้ อืม ครับผม ผมยอมรับจริงๆนะว่าผมนอนน้อยจริงๆนะครับผม ขออภัยทุกท่านนะครับผมที่ที่เป็นให้เป็นห่วงผมเรื่องนอนดึกที่ทำให้เป็นห่วงเนาะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปพักแว้นแล้วล่ะเนาะ พักแว้นดีกว่านะ เดี๋ยวผมขอพักแว้นก่อนเนาะ ไปนอนเยอะๆก่อนดีกว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวเป็นห่วงผมอีกนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวแค่สามนาทีพอเนาะ นะครับ ผมก็ยอมรับว่าผมก็ติดเกมนะแต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้ว คือเล่นเกมมันลดลงนะตอนเนี้ย ตอนนี้ผมเลิกเลิกเล่นเกมดึกแล้วแหละ เพราะว่า คือสาเหตุเลยเพราะว่าโน้ตบุ๊กผมเครื่องร้อนจี่เลยตอนเนี้ย กลางวันนี่คือเล่นไม่ได้เลยนะอัดคลิปไม่ได้เลย ในคอมผมที่ไปร้องเพลงบนเวที StreamYard เนี่ยที่เคยไปแชร์ไลฟ์อยู่เนี่ย ตอนเนี้ยเข้าร้อนจัดเลยอากาศมันร้อนจัดด้วยแหละ ร้อนจี่เลยอ่ะตอนนี้คือไม่เลยก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแหละ ก็เลยทำให้เลยตอนเนี้ย ตอนนี้เกมอ่ะลดลงเลยตอนเนี้ยแล้วก็อากาศมันร้อนเป็นเหตุนะครับผม ก็เลยเหลือแค่ว่าไปแว้นไปหาเพื่อนมั่ง อาจจะมีช่วงหนึ่งที่แว้นไปหาเยอะๆหน่อย นะครับ หลายคนถ้าถามผมว่านอนพอยังผมพักผ่อนเพียงพอยังเต็มอิ่มยัง บางทีก็ผมก็ยอมรับว่านอนเต็มอิ่มมั่งไม่เต็มอิ่มมั่งก็มีเนาะ แต่ก็เดี๋ยวผมจะไปกลับไปนอนเต็มอิ่มแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเป็นห่วงอีก นะครับผมโอเคครับเอาไว้แค่นี้พอเนาะ ก็สรุปว่านอนเยอะๆได้แล้วนะครับผม แต่ว่าเหลือนอนเต็มอิ่ม จะพยายามนอนเต็มอิ่มให้ได้ทุกคืนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะพยายามก็แล้วกันอยู่ดีเมื่อช่องผมผ่านกดยังไปแว้นอีกอะ อุตส่าห์ไปแว้นอีกผมว่ายังแอบไปแว้นไปหาเพื่อนๆอีก โอเคครับ สวัสดีครับผม